นี่จะสุกก่อนนะครับหมากเริ่มใหญ่แล้วก็อีกเดือนหนึงก็สิได้เก็บแล้วนะครับพ่อพี่น้อง หมาก สวัสดีครับ ที่นี่เดียวก็ มาฉีดยานะครับพ่อพี่น้องมาฉีดยากับทีมงานนะครับ ฉีดยาทีมงาน สองคนนะครับพ่อพี่น้อง มากันสามคนนะครับพ่อพี่น้องฉีดยาเพราะว่าฉีดคู่นะครับซ้ายขวานะครับพ่อพี่น้อง ฉีดซ้ายขวา อ่า มีทีมงานในเดียวอยู่ นะครับพ่อพี่น้องสองคน สองคนนะครับ ซอยกันฉีดเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกันขับรถนะครับมาพี่น้อง อ่าขับรถเปลี่ยนกัน คนละชั่วโมงนะครับพ่อพี่น้องคนละชั่วโมง อ่าอีกบ่โดนในเดียวเขาได้ลงไปฉีดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปลงไปเบิ้งนะครับว่าฉีดยายามัน เขาปล่อยยาจังไดนะครับพ่อพี่น้อง ระบบยาก็อยู่ตรงนี้นะครับพ่อพี่น้องระบบยาก็อยู่ตรงนี้นะ เวลาเขาปล่อยนะครับวาล์วมัน เวลาเขาปล่อยยาเขาปล่อยแห้งหรือปล่อยเบานะครับเพราะว่า เขาก็ต้องเบิ่งลมพร้อมนะครับเบิ่งลมพร้อมถ้าลมแห้งเขาก็ปล่อยยาเบาๆครับเพราะว่ามันจะพุ่งครับมันจะพุ่งขึ้นใส่คนนะครับพ่อพี่น้องมันจะพุ่งขึ้นใส่คน ตอนนี้แหละครับพ่อพี่น้องวิถีชีวิตไอ้ แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับไอ้ที่เดียวมาฉีดนี่ก็เป็นหมากลิ้นจีนะครับพ่อพี่น้องหมากลิ้นจี นะครับเห็นป่ะครับ หมากลิ้นจีนะครับ ลิ้นจีโน้มดอกครับพ่อพี่น้อง จี อาจจะมี เสียงเครื่อง คูโบต้า รบกวนแน่จักหน่อยก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องนะ เพราะว่าเขาเฮ็ดงานกับเครื่องจักรนะครับก็จะมีเสียงแน่จักหน่อยก็ บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง <laughs> ครับผม เดี๋ยวดิวพาไปเบิ่งข้างหลังครับว่า เขาฉีดยาเขาฉีดจั่งใดมันแล้วมันถืกต้นบ่นะครับพี่น้องมันถืกต้นมันบ่นะครับมันเฮ็ดให้ อ่าเฮ็ดให้พวกไอ้ยามันถืกหมากถืกหยังอันตรายบ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวดิวพาไปเบิ่งนะครับ ไปไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง ครับผมก็จะประมาณนี้ครับฉีด ฉีดไอ้น้ำ ไอ้ข้างต้นนะครับพ่อพี่น้องบ่ให้ถืกใบนะครับบ่ให้ถืกใบ เพราะว่าถ้าถืกใบมันมันจะแดงเลยนะครับใบมันจะตายเลยนะครับพ่อพี่น้องถ้าถืกใบนะครับฉีดลงพื้นฉีด ไอ้ลงพื้นนะครับพ่อพี่น้องฉีดลงพื้นให้เพราะว่ายามันพุ่งอยู่แล้วครับพ่อพี่น้อง บ่ให้เข้าใกล้ต้นปานใดนะครับพ่อพี่น้อง เพราะว่ายาอันตรายนะครับพ่อพี่น้องยาอันตราย เราก็ฉีดใกล้ เอ่อออกห่างๆต้นจักหน่อยนะครับถ้าหญ้ามันอยู่ใกล้ต้นเราก็เหยียบลงนะครับพ่อพี่น้องเหยียบมาข้างๆแล้วเราค่อยฉีดนะครับพ่อพี่น้อง ฉีดเพลินๆก็พอนะครับพ่อพี่น้องบ่ต้องจี้หลายนะครับเพราะว่ายาบ้านเขามันแห้งนะครับพ่อพี่น้องยาบ้านเขามันแห้ง เฮาก็ฉีดลงพื้นจังซี่แหละครับฉีดลงพื้นฉีดใส่ต้นที่มันเขียวๆนะครับพ่อพี่น้อง ฉีดปูไปนะครับพ่อพี่น้องฉีดปูไป ครับเพราะว่าถ้าเฮา อ่าหยังล่ะ ถ้าเฮาฉีดขึ้นสูงหลายนะครับลมมันจะตีไอ้ละอองนะครับละอองยานะครับมาถืกเฮาได้นะครับพ่อพี่น้องมาถืกเฮาได้ ก็เฮ็ดให้เสื้อผ้าเฮาเวลาเหงื่อเฮาออกนะครับซ้ำเฮาได้รับยาอยู่ตลอดเวลานะครับพ่อพี่น้อง เฮากับเวลาเฮาฉีดเฮาก็ฉีดลงพื้นนะครับเพราะว่าถ้ามีลมก็ต้องหยุดนะครับพ่อพี่น้องถ้ามีลมก็ต้องหยุดฉีดนะครับพ่อพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับพ่อพี่น้อง ครับผม อันนี้ก็พักนะครับพัก พัก เมื่อยครับพ่อพี่น้องพัก เฮ็ดงานได้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พักนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับ ว่ารถถังยามันนั่น เป็นแบบใดนะครับ นี่ครับ พี่น้อง มันก็จะเป็นหัวฉีดแบบนี้นะครับเขาก็จะแกงแบบนี้นะครับ แกงฉีดยาแบบนี้นะครับพี่น้อง อยู่กับไปเจิดที่เก่าแล้วครับพ่อพี่น้องก็จะมีอยู่สองสอง สองหัวนะครับหัวปล่อยยานะครับพ่อพี่น้อง ก็จะเป็นระบบ ไดนะครับ ไดตัวนี้จะต่อใส่กับไอ้ เพลารถนะครับเขาเอื่นเพลาบ่ฮะ อ่าแกนเพลานะครับพ่อพี่น้องก็จะต่อเข้าในรถเลยนะครับไม่ได้ใส่ระบบไอ้ น้ำมันไอ้นั่นนะครับเขาเอื่นยังกับเครื่องมอเตอร์นะไม่ได้ใส่นะครับ มันก็จะต่อเข้ามาในเพลาเนี่ยนะครับพ่อพี่น้อง พอในเพลาก็ยื่นออกไปใส่ ไอ้ไดไดย่วน เพื่อที่จะปั่นยาออกมานะครับ ครับผมก็จะเป็นวาล์วปล่อยยานะครับปล่อยปล่อยคอยปล่อยแห้งก็จะเป็นวาล์วตัวนี้นะครับพ่อพี่น้อง อ่าก็จะมีวาล์วอยู่สองตัว อันนี้ถังยาเขานี่ก็ประมาณถังตัวนี้ก็จะประมาณ ห้าร้อยถังห้าร้อยลิตรอ่าแม่นบ่เจิด ห้าร้อยลิตรนะครับพ่อพี่น้อง ถังนี้จะผสมยาอยู่สามตัวนะครับพ่อพี่น้อง ยาฉีดไอ้ ฉีดวัชพืชนะครับพ่อพี่น้องยาอยู่สามตัวนะครับ ไอ้พวกยาดูดซึมยาเผาไหม้นะครับมันเป็นยาแล้วก็ยาจำพวกอะไรว่า ไอ้ที่มันฉีดยาตัวนี้นะครับก็เจ้าฉีด เบิ้งนะครับว่าหญ้ามันชนิดใดก็เจ้าก็จะเอายามาให้ฉีดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพายาเบิ้งไอ้หมากลิ้นจีนะครับพ่อพี่น้อง สวนลิ้นจีที่ไอ้เดี๋ยวได้ฉีดนะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ ดกดกครับพ่อพี่น้อง อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้เก็บแล้วนะครับพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นลิ้นจีใหญ่นะครับพ่อพี่น้องลิ้นจีใหญ่ ดกแห้งครับพ่อพี่น้องดกแห้ง ป้านี่ก็จะประมาณ ประมาณสิบไร่ได้อยู่มั้งครับป้านี่สิบไร่ได้อยู่มั้งครับถามว่าไอ้ เวลาเขาฉีดยาเนี่ยมันถือหมากมันบ่นะครับไอ้สามไอ้ยังก่อนละ ยาฆ่าหญ้ามันพุ่งใส่หมากมันบ่นะครับอันนี้บ่พุ่งนะครับพ่อพี่น้องบ่พุ่งเวลาเขาฉีดนะครับพ่อพี่น้อง เห็นว่าหญ้านะครับเขาก็จะตีนเหยียบมันลงมาแบบนี้นะครับพ่อพี่น้องตีนเหยียบมันลงมาแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็ค่อยฉีดนะครับฉีดใส่ใบหน่อยเดียวเองนะครับพ่อพี่น้องตีนเหยียบมันลงมาแบบนี้นะครับ อ่า เขาก็จะใส่ นะครับรถไถนะครับรถไถไอ้ รุ่น คูโบต้าครับ คันนี้ก็ฉีดยาง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็แห้งนะครับฉีดยาง่ายนะครับคันนี้ขับง่ายกว่าหมูนะครับพ่อพี่น้องขับง่ายกว่าหมู ก็ล่องลิ้นจี่ก็สิประมาณนี้ครับความยาวของมันก็สิประมาณ จาก จากหัวร่องไปถึงท้ายร่องนะครับ ก็สิประมาณยี่สิบ ยี่สิบเมตรได้นะครับยี่สิบสามสิบเมตรได้นะครับพ่อพี่น้อง ก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าร่องนะครับพ่อพี่น้อง ก็ลองคิดเบิ่งว่าประมาณจากไรนะครับพ่อพี่น้องความกว้างของ ของช่องว่างนะครับช่องว่างของแต่ละต้นก็จะปลูกกับประมาณ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าเมตรหกเมตรนะครับพ่อพี่น้องประมาณห้าหรือหกเมตรนะครับ อ่า แล้วลิ้นจี่ ลิ้นจี่อยู่นี่ก็เจ้าจะปลูกหลายสายพันธุ์นะครับพ่อพี่น้อง บ่แม่นสายพันธุ์เดียวนะครับพ่อพี่น้อง สังเกตเบื้องใบมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบออกเหลืองๆนะครับพ่อพี่น้องมันจะมีอยู่สองสายพันธุ์เขาจะปลูกแซมกันนะครับอันนี้สายพันธุ์หนึ่ง แล้วตัวนั้นก็อีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะจะปลูก ซับกันไปนะครับเพราะว่าเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวก็เจ้าสิเก็บเกี่ยวแบบว่าสิเก็บพันธุ์นี้ก่อนพันธุ์นี้สิสุกก่อนนะครับแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็ พอเก็บพันธุ์นี้เบิดแล้ว พันธุ์นั้นก็จะเริ่มสุกขึ้นมานะครับ ก็จะวางวางตารางไว้ดีนะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับสังเกตเบื้องหมากนี่ครับ อันนี้ยังน้อยๆอยู่นะครับพ่อพี่น้องอ่า อันนี้จะสุกที่หลังนะครับ แล้วมาเบื้องอีกพันธุ์นี่ครับพันธุ์ที่สุกก่อนนะครับพ่อพี่น้อง เห็นไหมครับ พันธุ์นี้สิใหญ่ขึ้นมาแน่จักหน่อยนะครับพ่อพี่น้องตัวนี้ที่สุกก่อนจะแดงก่อนนะครับพ่อพี่น้อง ก็เขาจะเก็บพันธุ์นี้ก่อนนะครับพ่อพี่น้องเก็บพันธุ์นี้ก่อนครับ นี่ครับ พันธุ์นี้จะสุกก่อนนะครับหมากเริ่มใหญ่แล้ว ก็อีกเดือนหนึงก็สิได้เก็บแล้วนะครับพ่อพี่น้อง มาก็สิถามว่าใหญ่บ่ โอ้ ซ้ำลูกปิงปองหมดนี่พี่น้อง เกือบซ้ำลูกปิงปองนะครับ หมากหญ้าหวานครับหวานเจี๊ยบ นะครับพ่อพี่น้อง ไปเดี่ยวกับพาพี่พาน้องเอาเบิ้ง สวนลิ้นจี่ ในอิสราเอลเขานะครับพ่อพี่น้องในอิสราเอล บรรยากาศรอบๆไอ้ล้อมรอบเนี่ยคือภูเขาล้อมรอบเลยนะครับพ่อพี่น้องเห็นป่ะครับ บรรยากาศดีครับมองที่ไอ้เดี่ยวอยู่นะครับเห็นป่ะครับภูเขาล้อมรอบเลย ไอ้เดี่ยวอยู่ประมาณหุบเขานะครับเขาเรียกว่าหุบเขาบ่หรืออย่างระหว่างเขาสองข้างนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้เป็นเขานะครับไอ้เดี่ยวอยู่ อยู่แอ่งมันเลยนะครับพ่อพี่น้องอยู่แอ่งมันเลย ฝั่งนั้นก็จะเป็นเลบานอนนะครับเห็นป่ะครับพ่อพี่น้องฝั่งในเลบานอน มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นซีเรียนะครับพ่อพี่น้องซีเรียอ่า มองไอ้เดี่ยวอยู่เนี่ยคือ อิสราเอลนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าอิสราเอล ก็ประมาณนั้นครับพ่อพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ ไอ้เดี่ยวกับพาพี่พี่น้องมา แชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์ในการทำงานแชร์ประสบการณ์ว่าอิสราเอลเขามีสวนดอกไม้อย่างแน่นะครับพ่อพี่น้องเก็บเกี่ยวเดือนใดแน่นะครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเดือนนานะครับอ่าเดือนนี้ก็เดือนยังแล้วอ่าที่ไปเดือนนานะครับพ่อพี่น้อง ก็ไว้พ้อๆกันคลิปต่อๆไปครับก็ก่อนจะจากจะลากันไปก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องอ้ายดิวส์นำนะครับ เพื่ออ้ายดิวส์จะมีได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับให้แชร์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะครับพ่อพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ อ้ายดิวส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย